ส่วนทางจอห์นฮาคิวซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่าเกาหลีใต้ได้ส่งกระสุนนับแสนนัดให้ยูเครนผ่านทางสหรัฐ โดยชี้ว่าได้หารือเรื่องดังกล่าวกับกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แต่ว่ามีบางส่วนในเนื้อหาข่าวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติม ภายหลัง Wall Street Journal ระบุว่าเกาหลีใต้ได้บรรลุข้อตกลงลับกับวอชิงตัน เพื่อถ่ายโอนกระสุนไปยังสหรัฐ แล้วก็นำไปส่งมอบให้กับยูเครน หลังจากที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนได้ขอให้เหล่าพันธมิตรในเอเชียให้การสนับสนุนปืนใหญ่ โดยที่ผ่านมาเกาหลีใต้เป็นประเทศผู้ผลิตกระสุนปืนใหญ่รายใหญ่ของโลก แล้วก็ประกาศตลอดมาว่าจะไม่ส่งอาวุธร้ายแรงไปช่วยเหลือยูเครน แม้จะมีเสียงกดดันจากสหรัฐและยุโรปมาโดยตลอด แต่เมื่อเดือนเมษายนค่ะ ประธานาธิบดียุนซอกยอนให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ส ส่งสัญญาณถึงโอกาสที่อาจจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนดังกล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจึงขึ้นอยู่กับรัสเซีย นอกจากนี้เกาหลีใต้ค่ะยังได้มีการให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่ยูเครนกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาทเมื่อปีที่ผ่านมา และเกาหลีใต้ก็ตกลงที่จะมีการจัดส่งกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร จำนวน ห้าแสน นัดให้กับสหรัฐในข้อตกลงการ